ครับผมอันแน่ทัวร์ครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปไหนครับ เดี๋ยวมีโปรแกรมจะเดินไปภูชีเพอครับ วันนี้ไม่ได้อัปเดตอะไรก็เลยจะอัปเดต keway ให้ดูนิดนึงครับ ก็คือว่าผมมีสมาชิก YouTube ที่จะเข้ามาถามเรื่องรถ มอเตอร์ไซค์ keway ว่าไปซื้อจากไหนราคาเท่าไหร่ความแรงไงผมก็ตอบไปตาม คนที่สอบถามครับ แต่วันนี้ผมไปซื้อท่อมานะครับ อันนี้เป็นท่อซุปเปอร์โฟนที่ บี เอ็ม เอ็ม Shop นะครับ เดี๋ยวผมลองจะลองสตาร์ทให้ดูว่า หลังจากที่เอามาติดแล้วเป็นไงนะครับ เดี๋ยวไปกุญแจก่อน นะครับ อ่านี่ฟังเสียงครับ จะดังดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติเป็นข้อของมันเนี่ย ผมถอดเก็บไปแล้วนี่นี่ นี่ครับท่อเก่ามัน เสียงมันดังเหมือนรถเวฟ นี่ครับ แรงดีนี่ลงมายันหน้าเลย นี่เป็นท่อ ซุปเปอร์โฟนครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ดู นี่เพิ่งสตาร์ทตอนเช้าแรกเลยครับเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้คนถ่ายให้ดีกว่าเนาะ ดูท่อด้วย ดังดีครับ เราลองที่ลองที่นิดนึง นิดเดียวครับนิดเดียว เดี๋ยวให้ดูนิดหน่อย พูดจะไม่ได้ยินเลยเพราะมันจะดัง โอเค ก็เนี่ยครับเป็น ท่อเมกะโฟนที่ผมซื้อจาก บี เอ็ม Shop ราคาท่อนี่คืออยู่ที่ พันหกนะครับ คอท่อเอามาดัดหน่อยครับมาจากนี้อันนี้คือพันสองคอท่อนะครับ ต้องแปลงต้องแปลงตัวนี้ครับตัวรองแหวนเอาเนี้ยไปให้ที่ร้านท่อทำมันผมก็ไม่ค่อยเป็นหรอกผมก็ไปให้ที่ร้านท่อทำเขาก็แปลงให้นะครับ คอท่อใหม่นะครับแล้วก็ดัดเหล็กด้านล่าง ครับอันนี้ก็ปกติก็นะครับ คีเวย์ครับ อ่ะโอเคครับคนที่สนใจก็ไปดูที่ ท่อเมกะโฟนของ บี เอ็ม Shop ได้เลยครับจะมี Facebook มีเบอร์โทรถามได้ครับพอดีผมเจอในเน็ต ก็เลยไปซื้อแถวเพชรเกษมร้อยสิบทับหนึ่ง โอเคครับเที่ยวนอนออนไลน์ครับอันแน่ดัว เดี๋ยวขี่รถไปก่อน เดี๋ยวจะเจอกันครับในการเดินทางใกล้ๆนี้แหละนะครับ